เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2569 ในนามของคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอส่งความปรารถนาดีมายังคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาทุกท่าน ขออานุภาพพระไภสัชคุรุไวทุรยะประภาตถาคต และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยทั้งปวง สำหรับคณาจารย์และบุคลากร ขอให้มีพลังกาย พลังใจ ประสบความสำเร็จในเส้นทางวิชาการและการทำงาน สำหรับนักศึกษาขอให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ประสบความสำเร็จในการศึกษา และเติบโตเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งความสุข ความสำเร็จ มีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิต และขอให้คณะก้าวสู่ความเป็นเลิศในระดับสากลอย่างภาคภูมิ สวัสดีปีใหม่ พุทธศักราช 2569 ครับ
ความพลั้งพลาดล่วงเกิน อย่ามางเมินระทม รวมน้ำใจให้เกลียวกล่อม จงถืออารมณ์